It's not the sprinkler.
Probably sinkhole.
I don't know what the hell is going on.
สามีจะปล่อยปลานะคะ
Okay.
โอเค
We're gonna set them free.
โอ้ <laughs> สามีฉันจะปล่อยปลานะคะ สามีจะปล่อยปลานะคะ เอ้ยใจดีเหลือเกิน อีเมีย อีเมียเป็นคน
That was just cruel.
อีเมีย he's so cool, so cool, man. อีเมียน่ะเป็นคนที่ เอ่อ ไปหว่านแหไอ้ผัวเป็นคนเอาปลาไปทิ้ง โอ้ยใจมันผัวข่อยคือใจดีโพดใจดีเกินค่ะพี่น้อง โอ้ยเนาะ That fish over there, Daddy. The big fish over there. They go over there already. โอ้ยปลาตัวบักใหญ่หนึ่งพี่น้องบนมันลอยลงลงอยู่บนเห็นบ่พี่น้องบนปลาใหญ่เด้พี่น้องนั่นกระเพื่อบกระเพื่อบอยู่นั่นตัวใหญ่อีหลีเด้พี่น้องปลาคาร์ฟพุ่นน่ะมันกระเพื่อบกระเพื่อบอยู่บนข่อยใส่เบ็ดมันก็บ่มาหาข่อยจักเทื่อพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะเห็นตั้งแต่หลังโตบักใหญ่หนึ่งพุ่นพี่น้องสามโตพี่น้องอยู่นำกันน่ะนะสงสัยพ่อแม่ลูกลอยอยู่นำกันสามโตพุ่นน่ะเพื่อบกระเพื่อบอยู่พุ่นมันคืออันเอ้ยพี่น้องมันบ่มาพี่มันคือเหลือใจแท้ฮึมันคือข่อยคือเหลือใจแท้มันคือลอยเหลือใจแท้ฮึ
Oh my God, I'm getting eat up out here.
Box.
Yeah.
A lot of box.
Look at all this.
ปลามาดูปลามาแอบอยู่หลังบ้านค่ะเจ้าพี่น้องนี่ปลาตัวบักใหญ่หนึ่งพี่น้องนี่มาดูนะมาดูนะอ้าวมันหายไปแล้วนี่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 ไงมันบ่อนอยู่นี่มันบ่อนอยู่นี่พี่น้องมันบ่อนอยู่นี่พี่น้องสามตัวพี่น้องตัวบักใหญ่หนึ่งเห็นบ่นั่นโอ้ยนั่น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 ปื้ยบักหลายตัวบ่แม่นสามตัวพี่น้องโอ้บักหลายตัวหนึ่งพุ่นน่ะมันมาเป็นฝูงเลยนั่นมันย่านข่อยมันหูว่าข่อยอยากจับมันมันลอยไปไกลพุ่นน่ะมันไปอยู่ฝั่งพุ่นพี่น้องโอ้ยบักหลายตัวพี่น้องโอ้ยพุ่นอยู่ฝั่งพุ่นก็มีมันมากันเป็นครอบครัวเลยนะเนี่ยโอ้โหเอ้ยเอ้ยเอ้ยบักหลายตัวหนึ่งพี่น้องไปมีแต่ตัวใหญ่ๆมีแต่ตัวใหญ่ๆมีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้อง ไปแต่เอามองมาใส่เนาะเพือบกระเพื่อบกระเพื่อบอยู่พุ่นนี่นี่กระเพื่อบกระเพื่อบกระเพื่อบ นี่เห็นบ่กระเพื่อบกระเพื่อบนี่ตัวใหญ่กว่าหมู่นี่ ตัวใหญ่คักอีหลีเลยพี่น้องนี่ นี่เบิ่งพุ่นน่ะ ตัวนั้นน่ะเป็นน่าจะเป็นหัวหน้าครอบครัวตัวใหญ่อีหลีพี่น้อง นี่ตัวนี้ก็ตัวใหญ่เด้อนี่ เฮ้ตัวบักใหญ่หนึ่ง พี่พี่น้องเบิ่งแหน่